ไม่น่าจะใช่ตัวเดียวกันนะนั่นโอ้โหอันนี้มีไซส์เลยครับ โอ้โห ใหญ่เลยไซส์สวยเลยเนี้ย อุ้ย นั่น อุ้ยตัวนี้โอ้โห นี่ไงขยับน้ำใส่โดน มันมีสองตัวนะครับตัวโน้นอยู่ตรงนู้นอันนี้มันอยู่ตรงนี้ นี่ โดนสักทีเถอะ เนี่ย โอ้โหโดนแล้ว โอ้โหไหลใหญ่เลยมันดันมาขึ้นมาเลย โอ้ย นี่ไงตับตับ ตับ โดนจนได้กัดผิดอยู่นั่นแหละ ตับเหรอเต็มปากเลย ครับผมก็สวัสดีอีกหนึ่งวันครับผม สวัสดี หลังวันหลังฝนตกหนัก เมื่อคืนฝนตกอย่างหนักเลยครับผม ตกโชกเลยเมื่อคืนนี้กระหน่ำลงมาเต็มๆเลยครับผมช่วงเย็น ถึงประมาณสัก3 ทุ่มครับผมแล้วหลังจากนั้นก็คือมันหยุด แต่แรงมากเลยครับผมแล้วก็น้ำขึ้นมานิดนึง ก็มาซ้ำหมายเดิมเมื่อวานนี้แหละครับผมเมื่อวานนี้มันกัดไว้เยอะครับผม แต่ว่าพลาดเยอะเลยเมื่อวานนี้ ยังดีที่รอดแห้วนะครับผม โอเคก็ก่อนไปรับชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม ดูซิว่าวันนี้จะเจอตัวแล้วจะพลาดอีกป่ะ โอเคครับผมก็ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 9:30 ครับผม ผมออกมาแต่ว่าแดดนี่ไม่ต้องกลัวครับสุดๆแต่ก็แดดก็ยังดีกว่าฝนครับผม ไปครับผมไปรับชมกันเลยเดี๋ยวจะตีตรงแนวนี้ก่อนครับผมเนี่ย เมื่อกี้เห็นมันขึ้นน้ำแวบๆอยู่นะ โอเคครับผมไปลุยกันเลยครับ มีขยับน้ำนะครับผมดันน้ำใส่เลย ดันตามเลย ผมไม่รู้ว่าไอ้ตัวที่ผมเห็นเมื่อกี้มันขึ้นน้ำตอนที่ผมเปิดคลิปหรือเปล่านะ มันดันตามมันไม่กัดนะครับผมยังว่ากัดไม่ได้หรือเปล่าไม่รู้นะว่าไง โอ้มันดึงนะครับผม โอ้ย มันกัดแล้วมันดึงครับมีไซส์ด้วยเห็นตัวเลย ว่าแล้วมันต้องดึงนะครับผม ปลามันเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นรุ่มเป็นยังไงครับมันกัดแล้วมันดึงเลยอ่ะ มันไม่ตุบเฉยๆนะครับผมมันตุบแล้วมันแบบโอ้โหสายพันธุ์อีก มันตุบแล้วมันแบบสวนเลยสวนเราไปเลยอ่ะ ตัวแรกก็พลาดเลยครับผมมันคงไม่กัดแล้วครับแบบเนี้ย มันดึงอ่ะ โอ้โหมีไฟซะด้วยดิ เจ็บปวดเจ็บปวด <laughs> เจอแบบนี้เจ็บปวด ว่าจะไม่พลาดอยู่แล้วก็ต้องพลาดอยู่ดีครับนี่มันกัดอย่างเงี้ยครับผมมันถึงได้พลาดเมื่อวานเนี้ย คือเรากะจะวัดแล้วก็คือ
ครับนี่มันกัดอย่างเงี้ยครับผมมันถึงได้พลาดเมื่อวานเนี่ย คือเรากะจะวัดแล้วก็คือ
อุ้ยขาด ครับ ปลาน่าจะอยู่หรือเปล่านะผมเห็นมันคุดอะ โหสายเป็นกองเลย เดี๋ยว มือหลุยผมก็ไม่อยู่ซะด้วยดิ ปลายังดิ้นอยู่นะครับนะ ไปแล้วพาปลาสายไปแล้ว ปลาพาสายไปแล้ว ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้วนี่ไงเจอแล้วครับผม นู่นไปนู่นแล้ว อุ้ย ไฟก็ใช้ได้ครับ เต็มปากเลย โอ้โหเปียกจนได้ แต่เช้าเลย มือลุยมาช้าโอ้โหมือลุย ไอ้มือลุยมึงมาช้า มาช้า ฮะ กัดตั้งสองทีเนี่ยโหหมายแตกเลย ดูเต็มปากเลยดิ้นพัดพัดพัดพาสายวิ่งไปนู่นพี่ควานถ้าเจอ
อ๋อสายขาด โอ้ตกใจหมด
แหมแล้วมาช้าไปนิดเดียวเองใช่ลุยเลย
โอ้พี่ ผมว่าน่าจะตัวใหญ่เลย แต่มันไม่กัดเลยนะ
วัด ที่สายขาดไม่ใช่หรอก แต่เมื่อกี้สายมันพันกันอยู่แล้วพี่ดึงตอนนั้นมันเป็นปุ่มอยู่ไง
ผม
วันนี้ต้องไม่พลาด
ว่าพี่หายไปไหนวะ เห็นไม่ตีอยู่นะ
นี่ครับผม
ว่าฝนมันตกกัดดีอะ
แต้มแรกมาแล้วเต็มปากเลย มันดิ้นสะบัดสะบัดทั้งสองรอบนะครับผมแล้วก็ จังหวะผมลงไปมันวิ่งเอาสายหนีผมควานเจอ <laughs> เนี่ยไฟก็ประมาณนี้แหละอ่ะแว้นๆ แต้มแรกกัด มันตับมินิครับผมมือลุยมาช้าลุยเอง <laughs> เปียกแต่เช้า โอเค ลุยต่อครับผม ดูน้ำอะไรมันหวั่นกันนะ ทางขวา ลองตีในร่องนี้ก่อนครับ อุ้ย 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 ดันน้ำใส่ครับ เฮ้ย มันไม่กัดนะครับผมเหมือนจะมีไซส์ด้วย มันมีหลายตัวเลยนะมันมีตัวเดียวนะ โอ้โห ดันขนาดนั้นยังไม่เอาอีกพา ตรงนู้นก็มีอะไรมันหวั่นดูครับนะ โอ้โหโดนแล้ว โอ้โหโดนแล้ว โอ้โหไหลใหญ่เลยมันดันมาขึ้นมาเลย โอ้ย แต้มที่สองมาแล้วครับผมโอ้โหไซส์ก็สัก4 ขีด เต็มปากเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ครับ ไซส์สัก4 ขีดน่าจะได้นะ4 ขีด อ้วนตุ๊บเลย กัดเนี่ยครับผม มันตับเต็มปากเลยครับผม แต้มที่สองมาแล้วครับผมก็รถจอดอยู่นู่นตัวแรกผมได้ตรงนู้นครับผม นู่นบริเวณต้นไม้แล้วก็เดินไล่ตีมามันก็มีกัดทุกปลาตุ๊บตับตุ๊บตับนะครับแต่ตัวไม่ใหญ่นะตัวเล็กๆตีใส่ก็กัดตับแต๊บตับแต๊บ โอเคลุยต่อครับอ้วนๆเลย นี่ไงตับตับ นี่ไงตับตับ ตับ โดนจนได้กัดผิดอยู่นั่นแหละ ตับเหรอเต็มปากเลย สายสวยเลย ร่องนี้มีอะไรดีเนี่ย หลายตับแล้วนะครับเนี่ย3-4 ตับแล้วเพิ่งได้ตัวเนี่ย สายสวยด้วย หลายตับแล้วหลายตับแล้ว ตับนี้ไม่รอด <laughs> นี่ครับผมไซส์ก็โอเคเลยนะ เนี่ย2 ขีด นิดๆ2 ขีดอะ กัดมันตับครับผม ตับตับต้องเจอมันตับ <laughs> แต้มที่3ลุยต่อเลยครับผมนี่ ไม่รู้มีอะไรดีนะครับช่องนี้ผมตีตื้อไปตื้อมามันก็ออกมากัดอยู่เรื่อยนะ กัดผิด2 ที2 ทีแล้วครับผม ครับผม <laughs> ตีอยู่ตั้งนานนะลืมเปิดกล้อง <laughs> นี่ มาอีกตัวครับผมนี่ใสแว่นๆเลย แต้มที่4กัดมันตับครับนี่ พูดตั้งนานนึกว่าเปิดกล้องไม่ได้เปิดครับลืม หลังจากพักกินข้าวมานี่ครับผมมาแล้ว โอเคลุยต่อเลยครับ โห โหนี่ มันกินลูกปลาอะไรเต็มคอเลยครับเนี่ย โห ไปครับลุยกันต่อดันน้ำใส่ ใกล้เลย โดน โอ้โห ใสสวยเลยครับผม ย้อนแสงเนี่ยแบบนึงครับผม นี่หลังจากพักกินข้าวครับผม มาอีกแล้วครับผม ที่แรกลืมเปิดกล้อง นี่ แต้มที่5ครับผม เต็มปากเลยกัดมันตับมินิ โอเคครับผมลุยต่อ <laughs> หลังจากพักกินข้าวครับ เติมน้ำเย็นเข้า เต็มร่างกาย <laughs> สดชื่นขึ้นมาอีกครั้ง โอเคลุยต่อครับ5แล้ว โดดซะก่อน กัดแล้วมัน ระแวงอย่างเดียวเลยนะปลาเนี่ยมัน งงวัดไม่ทันมันเลยครับ ขยับน้ำนะครับเนี่ย ตับตับตับวัดไม่ทัน คลายก่อน ใช้ได้เลยนะปลา มุยใส่อย่างเดียวเลย ไม่กัดนะครับผม โดนสักทีเถอะ เนี่ยครับ <laughs> โอ้โห เก็บแล้วกัน จะเย็นแล้วด้วยมันเย็นแล้วด้วยครับผม ไอตัวที่โดดที่แรกใหญ่นะครับไอตัวที่โดดที่แรกประมาณ2 ขีด 3 ขีดเลย นี่ <laughs> ตัวพอๆกับคิปเปอร์ แต้มที่6แล้วครับผมลุยต่อเลย ฝนก็เริ่มมาแล้วครับ ลุยกันต่อครับผม6แล้ว6แล้ว พลาดอยู่2-3 ตัวครับมันกัดเมื่อกี้เนี่ยมันกัดอยู่หลายตัวเนี่ย กัดอยู่เนี่ย ขยับน้ำใส่นะครับ ขยับน้ำใส่ขยับน้ำใส่ อุ้ย นั่น อุ้ยไอตัวนี้โอ้ นี่ไงขยับน้ำใส่โด
ตัวนี้
อุ้ย นั่น อุ้ยไอตัวนี้โอ้ นี่ไงขยับน้ำใส่โดน มันมีสองตัวนะครับอีกตัวนู้นอยู่ตรงนู้นอันนี้มันอยู่ตรงนี้ นี่แต้มที่7มาแล้ว สายใหญ่ขึ้นก็เดินมาเมื่อกี้นิดนึงครับผม รีบเลยครับผมลุยต่อเลย7แล้วครับผม กัดดีมากตรงเนี้ย เต็มปากเลยครับผมกัดมันตับมินิ มันตับอยู่ในปากแล้ว โอเคลุยต่อครับ ตีต่อครับผม ตอนนี้ก็ประมาณ5 โมงเย็นแล้วครับผมตอนเนี้ย เมื่อกี้มันมีอีกตัวหนึ่งขยับก่อนนะครับก่อนหน้าไอ้ตัวนี้ที่จะกัดอ่ะ อุ้ย สายฝัง ไม่น่าจะใช่ตัวเดียวกันนะนั่นนั่นนั่น โอ้โหอันนี้มีไซส์เลยครับ
ไม่น่าจะใช่ตัวเดียวกันนะนั่น
ไม่น่าจะใช่ตัวเดียวกันนะนั่นนั่นนั่น โอ้โหอันนี้มีไซส์เลยครับ โอ้โห โอ้โหใหญ่เลยไซส์สวยเลยเนี้ย นี่ครับผม มาติดติดกันเลย ปกติผมไม่เคยเข้ามาตรงนี้นะผมจะอยู่แถบข้างนอกนู่นครับผมวันนี้ผมเข้ามา กับน้องเจมส์ข้างในนะ โดนเลย นี่3 ขีด 4 ขีดนะครับผมตัวเนี้ย ประมาณ4 ขีดกัดมันตับมินิครับผม เต็มปากอีกแล้ว ลุยต่อเลยครับผมก่อนที่ฝนจะตก แต้มที่8แล้วครับ10 แต้มก็ยิ้มเลยเนี่ย ครับผม ก็วันนี้ก็เย็นอีกเหมือนเดิมครับผม 6 โมงเท่าไหร่6 โมงนิดๆนะ6 โมงนิดๆแล้วครับผม ก็กัดดีเหมือนเดิมครับวันนี้แต่วันนี้ไม่พลาดนะครับ วันนี้ถือว่าได้โอเคเลยครับผมวันนี้ก็ได้มา8 แต้มครับวันนี้ เกมได้มา6สายปลาก็ถือว่าโอเคครับถือว่าใช้ได้วันนี้ ก็มีกัดผิดอีกหลายตัวครับช่วงเย็นๆเนี่ยเหมือนเสียงปลาจะฮุบลั่นเลยเนี่ย แต่ว่ามันหมดเวลาซะก่อนครับมืดเริ่มจะมืดแล้ว โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม ก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องนะครับผม โอเคครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม